อ่ะลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง ใครมีปัญหามาปรึกษาลุงแดงใครมีความทุกข์มาปรึกษาลุงแดงนี่แหละครับลุงแดงจะช่วยแก้ปัญหา
สู้ไม่ถอย ในทุกทาง ชื่อและเสียงนั้นลั่นลือทั่วทั้งบ้าน เป็นที่รัก คนรอบข้าง
สวัสดีครับ วันนี้ลุงแดงมีความสุขมากๆที่ได้มา ปฏิบัติธรรมที่สำนักปฏิบัติธรรมบ้านอุ้ม ที่ใดทำให้กายและใจลุงแดงเป็นสุขที่นั่นถือว่าเป็นที่ปฏิบัติธรรม แล้ววันนี้มีความสุขมากๆ ได้เจอผู้ชายที่ลุงแดงได้ยินกิตติศัพท์ชื่อเสียงท่านมายาวนานมากๆ และล่าสุดท่านจัดฉลองวันเกิด แปดสิบ ปีของท่าน โดยให้คนเป็นหมื่นคนมากินฟรีนะครับ ปกติถ้าไม่มีบารมีมากไม่มีใครมาขนาดนี้ ท่านผู้นี้คือท่านชัชเตาปูน เรามาฟังความรู้สึกจากท่านว่าท่านมีวันนี้มาถึง แปดสิบ ปี ท่าน ร้องเพลงโดยไม่ต้องดูเนื้อจดจำได้อย่างดี แล้วยังหล่อ smart ซึ่งลุงแดงยังอายเลยนะครับ เรามาฟังความรู้สึกจากท่านกันนะครับ
ก็วันนั้นที่วันเกิดนะแปดสิบปีก็คิดว่าตอนนี้เราเราแปดสิบแล้วในจัดทั้งทีก็ต้องเชิญทั้งพวกเราที่เคยช่วยเหลือเอื้อเฟื้อดูแลกันมาผมมีอะไรเขาก็มาช่วยตลอดใครมีอะไรที่มันเดือดร้อนเราช่วยได้เราก็ช่วย กะใจเต็มที่แล้วก็มากันเต็มๆอย่างนี้ก็ดีใจครับว่า ความรู้สึกที่เขามีให้เราเนี่ยแสดงว่าเขามาด้วยมาด้วยใจ บางบางท่านเนี่ย มาโดยไม่ไม่ไม่รู้จักกันเลยนะครับก็ยังมาอย่างเมื่อกี้นี้ท่านหมอโจนะครับรู้ว่าท่านมาผมปลื้มใจนะครับว่าคนไทยด้วยกันในเวลาเนี้ยเริ่มมองคนเสียสละนี่นี่คือความคิดนะไม่ใช่ยกตัวเองนะครับ เริ่มรู้ว่าอะไรดีไม่ดีคนที่จะไปเล่นการเมืองเสียสละให้ประเทศจริงๆผมว่าประเทศเราไปไกล ที่ผมต้องมาลงไปยุ่งกับการเมืองครั้งนี้เพราะประเทศเราคนไทยออกมาลบราฆ่าฟันกันเองเห็นแล้วมันมันทนไม่ได้อยากจะลงไปเพื่อเราเป็นตัวเชื่อมเขาได้คนเห็นว่าเราเรามีความสามารถที่จะทำให้ให้กับประเทศได้แล้วแล้วเลือกเรามากๆผมเชื่อว่าประเทศเราสงบเอาความถูกต้องเป็นหลักวันนั้นก็เลยไหนจัดแล้วก็เราก็แปดสิบแล้วมันยังไม่รู้จะอยู่ไปได้เท่าไหร่ต้องรีบจัดให้มันเต็มเต็มที่เพื่อให้ความสุขเป็นให้เขาแต่ไม่แน่ปีหน้าถ้าถ้ายังยังแข็งแรงอยู่ก็ยัง เหมือนกันนะครับก็จัดอีกครับครับ
พี่ชัชดูแลตัวเองยังไงให้เสียงยังมีพลังสมองก็ยังดีจำเนื้อเพลงได้ทั้งหมดพี่ชัชมีเคล็ดลับอะไรบ้างที่ดูแลตัวเองจนถึงทุกวันนี้ครับผม
มีเคล็ดลับเลย เรื่องจริงนะครับเพราะว่าผมเชื่อเชื่อในเรื่องของบาปบุญเมื่อกี้ที่คุณหมอพูด พูดเรื่องหลวงพ่อปากน้ำเนี่ยตอนนั้นอายุยี่สิบห้าจะไปสร้างพระสร้างพระประธานกำลังขับรถมาเพื่อเป็นนักมวยนะครับชื่อนำพลสกุลศึกนั่งมาข้างหลัง นั่งนั่งซ้อนท้ายผมขี่มอเตอร์ไซค์รถจิ๊บทหารเขาวิ่งเข้ามาเขาเขาเลี้ยวตรงสามแยกวงสว่างนะครับเมื่อก่อนเป็นสามแยก เลี้ยวเลี้ยวเข้ามาในเลนวิ่งมาหลบไม่ทันเลยชนปุ้งรถหักกลางเลยนะครับ มอเตอร์ไซค์ผมหักกลางผมลอยไปประมาณเกือบยี่สิบเมตรอ่ะหัวลงอย่างเงี้ยครับ หมุนเลยนะตัวหมุนเห็นหมดนะแปลกนะหลวง แปลกนะขนาดเราหมุนกลางอากาศเราเห็นนะหัวลงปุ้งมันน่าจะคอหักกระเด้งตูดลงอีกทีย่อมาหลายปีนะหลวงพ่อท่านก็ต้องคุ้มครองคนดี ครับผมว่าถ้าใครที่แขวนหลวงพ่อแล้วทำอะไรไม่ดีผมก็ท่านคง แต่ผมทำอะไรผมนึกนึกถึงท่านตลอดทั้งชีวิตเคยวันหนึ่งเขามีเรื่องกันผมวิ่งเข้าไปห้ามเขายิงพอดีเลยครับ ปุ้งเต็มนี่เลยนะครับ เนื้อแตก ถ้าเข้าก็ตาย เป็นเป็นลูกซองนะครับเนี่ยมีหลวงพ่อเนี่ยท่านบอกว่า ไม่ไม่ไม่ตายโหงนะครับ ผมเชื่อมั่นมาก เมื่อก่อนผมเด็กๆผมใจร้อน ผมต้องอาราอาราธนาหลวงพ่อตลอดว่าหลวงพ่อช่วยลูกด้วยให้ลูกใจเย็น แต่ทุกวันนี้ก็เลยใครทำอะไรก็ช่างมัน ทำใจเย็น ผมว่ามันมันก็ได้ได้ประโยชน์แล้วผมไม่เคยผมผมนอนดึก วันนึงกินหลายมื้อมันก็เป็นบุญนะลูกหลานแล้วก็เรียนดีอะไรดีไม่ต้องไปอะไรกัน ผมว่ามีมีจริง
บุญกุศลอันนี้ก็ทำให้เรามีวันนี้ รอดแคล้วคลาดมาโดยตลอด แล้วก็มีสุขภาพที่ดีตรงนี้ด้วย ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรมากมาย นอกจากทำใจอะไรผ่านก็ผ่านไปให้อภัย คือจิตใจสงบสุขภาพจะดีนะครับ ครับ
ช่างมันอย่างเดียวใครอะไรก็ช่างมัน
โอ้โหครับวันนี้ลุงแดงภาคภูมิใจมากๆที่ได้มาปฏิบัติธรรมและได้สนทนาธรรม ลุงแดงถือว่านี่ก็คือบุคคลที่ลุงแดงติดตามมายาวนานรู้สึกภาคภูมิใจมากที่ได้ฟังคำพูดจากท่านสรุปแล้วก็คือท่านบอกว่าดูแลตัวเองไม่ได้เป็นเคล็ดลับอะไรแค่ละชั่วทำดีทำใจให้เบิกบานด้วยสติและปัญญาเท่านั้นเองก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นและโดยเฉพาะการเมืองท่านบอกว่าวันนี้ท่านมาเล่นการเมืองเพราะว่าอยากให้สังคมดีไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่าคนเลวไม่สามารถทำให้ประเทศชาติล่มจมเว้นแต่คนดีจะอยู่เฉยๆวันนี้ท่านเป็นคนดีที่ออกมาเล่นการเมืองก็อยากให้พวกเรามีความหวังและมีกำลังใจว่าวันนี้ประเทศไทยของเราจะต้องเดินหน้าเป็นมหาอำนาจของโลกด้านปัญญาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนแน่นอนโปรดติดตามผู้ชายคนนี้ที่ชื่อชัชเตาปูนและผู้ที่ทำให้ลุงแดงมาเจอท่านก็คืออาจารย์วิเชียร อัศวกุลลุงแดงต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์วิเชียรและนี่ก็คือสิ่งที่ลุงแดงอยากให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ได้มีความสุขอานิสงส์แห่งบุญนี้จะทำให้พวกเรามีความสุขและความเจริญขอให้ทุกอานิสงส์แห่งบุญนี้ทั่วกันนะครับพี่น้อง ครับ
ไม่หลงลืมตัวสักครา เตรียมครอบครัว ที่แสนดี เป็นพลังหนุนเสริมบุญบารมี ลูกผู้ชาย ที่กล่าวขวัญนี้ ท่านเป็นใคร พี่น้องทุกคนทราบดี โซโล่โตมาจากดิน จากดินก้อนเดียว เป็นดินเหนียวที่ท่านปั้นเกี่ยวมา ใจก็โอบอ้อมพร้อมทั้งเมตตา ที่สำคัญ ไม่หลงลืมตัวสักครา เปรียบครอบครัว ที่แสนดี เป็นพลังหนุนเสริมบุญบารมี ลูกผู้ชายที่กล่าวขวัญนี้ ท่านเป็นใคร พี่น้องทุกคนทราบดี ลูกผู้ชายที่กล่าวขวัญนี้ ท่านเป็นใคร พี่น้องทุกคนทราบดี
อ่าตอนนี้นะครับพร้อมแล้วนะฮะ ให้ทุกคนนะครับ ร้องพูดแค่ประโยคเดียวนะครับ แค่ Happy Birthday to you พร้อมกันและเสียงดัง ๆนะครับ แล้วพ่อชัชวาลของเรานะครับ ก็จะทำการเป่าเค้กวันเกิดอ่ะ พร้อมนะฮะ <coughs> สามสองหนึ่ง Happy Birthday to you.
อ่ะลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง